โอ้ยยังพดอยู่
งมแล้วก็แย่เพิ่นนี่
<laughs>
มาจะไปทาง
ไปแลกกันกับหน่อไม้
มันแล้วแล้วบ่แลกแล้ว <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินเอียน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว บิดขนาดบ่มีรถตัวนี้ กืนเลิก นะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอลนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปด้นเติบบ่ได้ลงคลิปหลายมื้ออยู่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็แยก หาโอกาสออกมา หาอยู่หากินแถวแคมป์บ้านนี่แหละทุกคนเลย มากับบ่าวแหลมสองคนได้มื้อนี้ได้ เหตุผลที่เฮา กลับมาจากป่าในรอบก่อนนี่ก็คือว่า เฮาไปหากินใน ทางเขต บ้านคนอื่นแล้วเขาเจ้าบ่ให้เฮาไปหากินแล้วก็เขาไล่กลับนะ เฮาก็เลยต้องกลับมากระทันหัน ถือว่าคลิปเดียวหันกะ ยังบ่จบคักซ้ำทุกคนเลย แล้วก็อีกอย่างก็ลูกชายเฮาบ่สำบายนะ อยู่น้องยูโรเพิ่นบ่สำบาย เป็นหนองในหู แต่ก็คล้ายๆแน่แหละแต่ก็ยังเบิ่งอาการอยู่ยังไปไกลบ่ได้ทุกคน มื้อนี้ก็เลยถือโอกาส พาทุกคนมาหาอยู่หากิน สบายดีบ่แลม
สบายดี
มื้อนี้ บ่แลมพามา
หาแง่เอียน
นะ
เพราะว่า หาแง่เอียนก็ต้องไปหาเหยื่อมันก่อนได้ส่วน หาเขียดหน่อยเพราะเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กล้าเกี่ยมเนาะบ่บ่อนส่วนแบบกระทันหันนะ
โย
<laughs> ส่วนตอนเช้านี่รถก็ ต้องมาหาเขียดก่อนถ้านัดกันน่ะสิได้ไปจับเขียดไว้เมื่อคืนนี่นะเพราะว่าเขียดเนาะหาไปจับไว้มันเวลามา
เตรียมเหยื่อไว้เนาะ
แม่น มื้อนี้บ่ได้เตรียมเหยื่อก็ต้องมาหาก่อนแต่สิได้หรือบ่เหยื่อก็ได้
นี่แหละเดี๋ยวมาหาเหยื่อก่อนทุกคนเลย น้องบาแลมเพิ่นหลายอยู่ นี่ก็ น้องพอเพิ่น <laughs> โครงการใหญ่
น้องใหญ่
น้องใหญ่
มาหากินได้ทุกคนเลยน้อง
เพิ่นใจกว้าง <laughs> ไปอยากมาหากินก็ได้ใช้เบ็ดใช้มอง
ปลาก็หลาย
เอาทุกคนเดี๋ยวมา หาเหยื่อก่อนแล้วก็ขึ้นไปแย่อีกน้องเทิงเพราะว่าเฮาเห็นหู้มันไว้แล้วค่อนข้างหลายอยู่ มาเบิ่งนำกันว่าเฮาจะได้เหยื่อแล้วก็ได้ เอียนหรือบ่ คันได้นี่เฮ็ดแซ่บๆเลยนะทุกคนเลยมื้อนี้ มีหยังเขียดบ่
งู
ไม่ใช่
มันเข้าหูนี่
ใช่
งูแต่แฮบ่หรือ
เฮาเอาไป
หรืองูกับบ้าหน่อย
เฮาไปเฮ็ดเหยื่อบ่ได้บ่เฮ้ย ฮะ
มันแนวได้
โอ้แต่แฮเอาไปลองมาดู มันบ่อยู่แล้วแนวว่า มันก็ทากินเขียดเนาะ
เขียดบ่มีน้ำงูเนี่ย
ยังบ่ได้จักโตเลยทุกคนเลย หาเขียดนี่สิว่ายากกว่าหาเอียนก็ว่าได้เด้
ยากนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตัวบักใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยว เฮ้ยบ่ถืกซ้ำ <laughs> อู้โหดร้ายแท้บ่แหลมนี่ <laughs> ได้ข้างๆ
ตัวเดียวเนี่ยพอเลย
พอเลยไป
<laughs>
ลอกหนังออกแล้วก็ เป็นเหยื่อชั้นดีเลย เหยื่อเฮาก็เอาคันคากทุกคน ลอกหนังเรียบร้อยอยู่ในกำมือเฮานี่แหละ ไปหาบัดนี้เฮาก็ หาหูเอียน คันเห็นหูเอียนแล้วซ้ำว่าได้เอียนแล้วมื้อนี้นะ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศหนองนี่
นำ
จุดที่เฮายืนนี่ท่วมหมดได้ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันแห้งแล้ว เขาเจ้าดูดระบบดูดน้ำขึ้นไปใช้โรงงานน้ำตาลอยู่เทิงพุ้น ปีนี้แห้งปีนี้ แต่ว่าบ่ได้มาหาปลาแถวนี้ แต่ละปีเสือก็บ่ได้มาแล้วมีแต่บ่แหลม
มาหากินประจำ
บ่อนหากินประจำเพิ่นได้แถวนี้ คันคากตัวเดียวฮะเอามาซับซับทุกคน คันคากตัวเดียวเอามาซับซับแล้วก็ เอาไปใส่ เบ็ดนะ คันคากนี่บอกเลยว่ามันกินดีกว่าเหยื่อทั่วไปได้ แบบว่าคันจุอื่นนะมันได้ระดับ 2-3 โตนี่หมอนี่ระดับเป็น10เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันจะกินดีคือบ่บอนเว้าหรือบ่ทุกคน การหาอยู่หากินบ่แน่บ่นอนถ้าเบิ่งนำกัน บัดนี้กะกำผ้าสิขึ้นไปหาใส่เอียนอยู่เทิงพุ่นแหละทุกคน กำผ้าเด้อ กำผ้าหรือว่าถือผ้าเด้ โอ้น้องนี่ใหญ่ได้น้องนี่ก็ได้ หากินสบาย หาหูเอียนได้ทุกคนเลย ยังบ่เห็นจักหูเลย แต่ว่ามื้อเฮามาหากินเฮาเห็นหูนึง อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก็มัน บ่จือเลยจักอยู่บนใด หวังว่าน่าจะเป็นหูเอียนนะ ใส่ไว้นี่ก่อน นี่ทุกคน เห็นแล้วหูเอียนที่เฮาตามหาว่าเฮาเห็นไว้ตั้งแต่รอบก่อนเนี่ยนะหูใหญ่ๆเลย ນີ້ ເບິ່ງນ້ຳມັນຊັດຂຶ້ນພຸ້ນນະ. ເອົາໝາກເບັດເຮົາຢອດລົງໄປ. ເອົາໄວ້ທຸກຄົນ ຫຼັງນີ້ມັນແຫບແລ້ວໄດ໋ນີ້ ດຶງລົງແລ້ວເດີ. ກຶບໆໂລດ ບໍ່ຮູ້ວ່າກິນແລ້ວຫຼືຍັງ.
ເກາະເຊືອກ ເກາະເຄືອຈັກ
ບໍ່ ດຶງແລ້ວໄດ໋. ກຶກ ກຶກ
ດຶງຈຶ່ງໄວ້ມັນກໍຂຶ້ນມາດອກ.
ນີ້ ເອົາແລ້ວ ຫຼຸດ ໂອ້ຍ ຫຼຸດ. ມັນແຫບ ມັນແຫບ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ. ໝົດແລ້ວແຫຼະ ເອົາໂກຍໝົດແລ້ວ. ເອົາຕົວໃໝ່ ເອົາອາຫານໃໝ່ລົງໄປໃຫ້ມັນ. ດຶງເຊືອກລົງແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນເດ້. ໄດ້ຕົວໃຫຍ່ ຮູດຽວນີ້ພໍເລີຍນະ. ຮູ້ສຶກວ່າມັນຄ່ອນຂ້າງຕົວໃຫຍ່ເດ້ ຮູມັນໃຫຍ່ນະ. ຂໍໃຫ້ມັນງັບ ງັບແລ້ວບໍ່ນໍ ງັບແລ້ວບໍ່ ງັບແລ້ວບໍ່ນີ້ ງັບແລ້ວບໍ່ນີ້ ງັບແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນເອີຍ ມັນສູ້ເດ້. ໂອ້ຍ ຫຼຸດອີກແລ້ວ. ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ. ປ້າ ບິດຂະໜາດ ບໍ່ມີຫຼຸດໂຕນີ້ ກືນເລິກນະ. ຮຽບຮ້ອຍໄປແລ້ວໜຶ່ງ ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ. ມັນມາແລ້ວທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ຈັບແຈ່ວແລ້ວນະມື້ນີ້ນະ. ໃຫ້ມັນໄດ້ອີກໂຕໃຫຍ່ ໂຕນີ້ ຮູທີ່ມັນກິນແລ້ວມັນຫຼຸດນີ້ ຖືວ່າພໍກິນເລີຍນະ ສອງຄົນນີ້ ມື້ນີ້ນະ. ໜອງເທິງນີ້ບໍ່ໝານທຸກຄົນເລີຍ ໄດ້ອຽນໂຕດຽວ ດຽວເຮົາລົງໄປໃສ່ໜອງລຸ່ມພຸ້ນລະ. ມາໜອງທີສອງທຸກຄົນ ເກັບຟືນດັງໄຟກ່ອນ. ບ່າວແຫຼມເພິ່ນຍັງໄປແຍ່ອຽນເພີ່ມອີກ ເພິ່ນວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. ຄັນບໍ່ໄດ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫາກິນນຳແຄມບ້ານຍັງບໍ່ໝານນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຮ້າຍເພິ່ນແທ້ແລ້ວ. ເອົາ ດຽວດັງຟືນດັງໄຟແຖວນີ້ລະ ເຮົາກະບ່ອນຮົ່ມໆເໝາະໆນີ້ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍຮົ່ມມັນຍ້າຍມານີ້ນະ. ສອງຄົນເຂົາເຈົ້າມາຫາກິນແຖວນີ້ ມາຕຶກແຫໃສ່ມອງ. ດຽວໄປເບິ່ງເຂົາກ່ອນ ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ.
ได้อยู่บ่ หาก็มาคือกัน ตึกแฮใช้มอง
โอ้ยตึกแหนี่แหละ
บ่มีมองเนาะ
บ่มองมา
หาแย่เอียนอันนี้
เออฮัลโหลเบิ่ง เทิงเอา
มันบกหลายหนักเลยเนาะ
บ่มีปิ้งบ่
จังหวะแล้ว
จักเลยเด้อ
นั่นแหละ
จะมาได้ลงเชื่อ
ญาติพี่กันแล้วนี่ก็ได้
เสร็จรถจ้ะ ไหนได้ไหนได้เฮ้ย ได้อีกโตละ ฮะ
บ่ได้
สิได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้เนี่ย หรือว่าได้กินแต่ข้าวบ่
ข้าวนะสิได้กินอยู่ดอกข้าวนะ
ได้โตละเอียดนะ
ยังบ่ได้เลย
ว้าต้องเมื่อยเลยได้นี่
หอยน่ะจิ้มๆอยู่นี่
โอ้ยได้แต่หอยบ่เฮ้ย บ่แลมเลย พวกเฮาเห็นอยู่หันหูหนึงเดี๋ยวให้เพิ่นไปใส่นะคือสิได้อีกโตหนึงก็เฮ็ดกินแล้วเนาะอยากเข้าเลย
บ่ได้นะคือเฮ็ดแล้วนะนี่
เมื่อยแห้งทุกคนเลยเดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันก่อนนะ คลิปนี้ก็ชักสิยาวจำได้แล้วเบิ่งนำกันทุกคนเลยบ่แลมมันยังไปเลาะย่ำตัวที่เพิ่นใส่ไว้อยู่แล้วเพิ่นบอกให้เฮาคั่วอันเอียนตัวเดียวนี่ทา วิธีการเอาเมือกออกของเฮาก็คือว่าล่นไฟคันแม่นว่าอยู่เฮือนก็ต้มน้ำลวกน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นแช่ไว้ เมือกมันจะออกง่าย นี่ก็ล่นไฟเอาอันนี้ก็ นี่ พอดีมันเป็นเมือกขาวๆในนี้มันจะออกง่าย เฮ็ดหม้อ โอ้มื้อนี้เอ้าอหลีฝนสิตกเลย
กูมึงเอา มาเพราะมันคือซื่อ หึ่งมาแล้วก็ไปเลย
ลอยอันนี้ฟ้าอัดมันเลย ใช้ได้ยัง บ่ได้ หมดคักเลย
หมดคัก
ได้แล้วมาเฮ็ดกิน กินข้าว
ไม่เอา
บ่ได้กินอยู่ อยู่ดอก เป็นได้ล้างนั้นดิค่ะ ล้างนั้นดิ
ยังบ่ทันไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งโดพอได้มาตื่มกันจากโตจากใดนะ ตั้งบ่มานเลย
เดี๋ยวไปย่านอีกครั้งหนึ่งมาลืมย่าง
เฮ็ดแซ่บๆ ຄັນຜູ້ໃດກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບນີ້ມາຫຼິ້ນນຳບ່າວບອນເດີພີ່ນ້ອງ ຮັບຮອງວ່າກິນເຂົ້າແຊບ ນອນຫຼັບ ກິນເຂົ້າກະບາຍ ກາງເວັນພາເລາະໝົດມື້ ກາງຄືນຫຼັບສະບາຍ. ເກືອ ຊິໄດ້ຫຼາຍແດ່ ແປ້ງນົວ. ພິກ ໃສ່ໝົດເລີຍ ແນວໃດ ປູດຫັ້ນນະ. ສົດນ້ຳ. ເອົາ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ ເຫຍື່ອຄັນຄາກເຮົານີ້ <laughs> ໄດ້ເລື່ອງ. ເຮີ້ຍ ເອົາທາງນັ້ນລົງ. ທາງນັ້ນລົງຄ່ອຍ ເຫັນບໍ່ມັນຫົວ.
ຄືຊິໂອເຄ.
ໂອເຄຈັ່ງໃດ ຄືບໍ່ດັງອີກຂ້າງໜຶ່ງນຳ.
ດຽວມາດັງຕາມຫຼັງ.
ວ້າວ ຍັງບໍ່ພົດເລີຍ ຖ້າອີກຈັກ 2 ຊົ່ວໂມງ. ຕອນນີ້ບ່າວແຫຼມເພິ່ນຢາກເຂົ້າແຮງແລ້ວໄດ໋ ດຽວນີ້ໄດ໋. ເຮັດໄດ້ ຕັ້ງບໍ່ໝານກະດອກກະເດຍແທ້. ໄປເບິ່ງດູ ມັນກິນເບັດແຫຼະ.
ໄປເບິ່ງນະ
เอาพุดไปแล้ว
ได้บ่ได้บ่
ดี
มากินข้าวนำกันนี่ เย็นนี่แหละ กินข้าวเพลได้นี่นะ
ข้าวเพลบ่นี่
ใส่บ่แล้ว ผดคักแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
เป็นอะไร
นั่นบ่
นั่นรถได้ ผดเลยนี่
อ้าว
บ่วงขลุ่นมึงรู้บ่นี่ ได้เอียนตัวเดียว ชิมมึง
ฮอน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 
ถ้าเราก็เลาะขึ้นไปแถวหอมทางเส้นนี้หมู่มันสิมีหลายแน่
เรียนทางใด
เพราะว่าทางนั้นหลายได้ปวดทางนี้ได้
เอาชิมชิมชิม อยากข้าวแล้วได้นี่ โอ้
คักคักคัก
คักแล้ว โอเคจ้ะ
มา มา
งมแล้วก็แย่เพิ่นนี่
มา จะไปทางไหนไปเนี่ย
ผมไปของผมพุ่นนะ
ไป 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 ไป
เฮ็ดหลุดมือนี่ก็บ่ได้ให้กัน โอ้ย ยังพดอยู่ มันใช่บ่วงนะ
นี่แหละ
บ่วงก้านเดียวนะ
ก้านเดียวแล้วมันยังแซ่บ
โอ้ย อย่าว่าแนวนั้นแม่
รายการบ่แซ่บได้
คอยและก้านเดียว คนบ่มานนะจำเอา <laughs> มากินข้าวนำกันทุกคนเลย คำแรก คำแรก มาชิมนำกัน จิตจัดดีขนาดเลย มาทุกคนนี่ <coughs> ไข่เอียนนั่นนี่ กำลังไข่ยามนี่
โดนละบ่ได้กินลามเลยทุกคน
แหน่มันแหน่มันหลาย ขะแม่งขะแม่งอยู่แน่ว่ะ
FC มาหาหน่อไม้ ฮู้จักได้เพิ่นว่า คุ้นๆ
มันแบบว่า มันบ่จื่อแน่บ่แน่นะคนน่ะ สิขะแม่งขะแม่งอยู่ว่ะ
แต่ก็คล้ายๆ คลับคล้ายคลับคลาอยู่เนาะ
<laughs> เลยถามเพิ่นก่อนว่า
กินข้าวได้บ่แล้วมั้ย บ่ได้มีหอยได้ บ่ได้เอาน้ำนะ
หากินใกล้มันมาเนี่ย ย่าให้นั่งข้างหลัง
ข่อยกิ๊กไว้เลยได้
ฮะ
ข่อยกิ๊กไว้แล้ว
เฮ้ย ยังบ่ได้ปกเลยเนาะ กิ๊กเลย มันตั้งกระบอกอยู่นี่
สมกับการรอคอยเลยเนี่ย เพื่อสิได้กิน
แต่ว่าแซ่บอยู่ จะได้แต่ว่าได้น้อยโพดมัน
บ่าวบอลของเอาหลายๆพามาแหละ
เจ้าก็แม่นพยายามเหมือนเมือกแล้ว
น้ำบกแห้งไปนี่ โอ้มันก็เลยหาบ่เห็นมันวิ
ลูกแห้งนี่ได้ปีน
ดเหงาไหม้เบิด โอ้มันก็เลย
ม่วนได้ไหน
ฮะ
นี่ปลาน่ะ
อืม
หลอกปลาดุกนี่ป่ะ รุ่นแคนแหละ พยายามฮ้อนนี่แท้บ่ม่วนปานใด
อืม
คนหลาย ปลาบ่ถึงเจ็บเฮา
เฮ็ดบ่แล้ว คักเนาะ มีแต่ลูกหวาน
อ้าโธ่
เป็นได้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มื้อนี้อากาศนี่เอ้าทุกคนนะ บางเทื่อมื้อแลงฝนตกคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิป ไปก้านตอนฝนตกได้บัดนี้นะคันฝนตกมื้อแลงนี่คักแล้วแหละ เพราะว่าบ้านเฮานี่ฝนบ่ได้ตกด้นแล้ว
เป็นปีล่ะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วทำว่า
ตกก็แบบ
พอดีไล่นะ
พอดินลาย บ่ได้กินอึ่งนำเขาจักเทื่อ เดี๋ยวเฮาสิไปย่ำเบ็ดก่อนทุกคนเลยหลังจากกินข้าวแล้วก็ พักผ่อนน้อยนึง เพราะว่ากินข้าวเนี่ยพอดีบ่าย 2มื้อนี่ แซ่บขนาดกินข้าวบ่าย 2เอาให้หมดบ่แล้วเอาให้หมดเจ้าน้อยเขาสิว่าบ่แซ่บนี่นี่ยัดใส่หมดนะลุงโดนนะ
บ่ไหวล่ะ ขนาดลูกหวานกับปากเวอร์ล่ะ ใส่ลายโพดลูกหวานก็ได้ มัน จนกลัวลูกโดดลูกหวานก็ได้
มายามเบ็ดก่อนทุกคนเลย พอได้ ตื่มจากโตจากใด ฮะเห็นบ่ได้อหลี เฮ้ย ได้เพิ่ม เดี๋ยวไปเบิ่งทางบาแลมอีกสิถือจากโต ไปแลกกันกับหน่อไม้
มันแล้วแล้วบ่แลกแล้ว <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินเอียน
เจ้าบ่ได้กินเอียนบ่
บ่ได้
เอาเลยจะพ่อแล้วจังบอกให้ชูเฮาไปหาอยู่เทิงพุ่นเนาะ
อ้าวเขาอันเขาบ่ได้กินเลย เขาแย่มากก็มีแต่เขา ทำนาไก่เขาให้
แต่ว่าในห้องอันนี้นี่
เอ๊ะ มันจะ
แต่ว่า
มันอยู่ทึ่งๆดิ
บ่แล้วก็ แถวเขตหน้าเจ้าเนาะว่าแล้วกันเนาะ
มันไปทึ่งๆดิ
คนเฮาบ่กินเอียนก็มีอยู่เนาะ
ก็พอดียังมันบ่ยาก
ก็ว่ามีอยู่
หากเอียนน่ะมีให้แย่นั่นได้
เอามันว่าแล้วก็ของกินแล้วแต่ผู้มักเนาะ
ตะกี้ก็กินคือกัน
เด้
เวลาบ่กินดอก
เดี๋ยวนอนมันน้อย
มันแบบว่ามาเห็นหลายมันบ่อยาก
ชื่อเฮานี่เห็นแต่น้อยนี่แหละบ่อยากบ่ได้
<laughs>
<laughs> บ่กิน
ในเงาบ่เงาเต้นี่ก็มีบ่ถึงโกนไม้จ้ะนะ เห็นดอกบ่ขัด
อ่ะทุกคนเลยวันนี้เฮาก็ จะได้เดินทางกลับก่อนนะ มาหาอยู่หากินมื้อนี้ก็เกือบบ่ได้กิน
เกือบได้จำแจ่ว
<laughs> เกือบได้จำแจวละลาแต่ก็ ขอมอดไว้ช่ำนี้ก่อน พอกันใหม่คลิปหน้าติดตามกันใหม่ทุกคนนะ